ขั้นตอนการเตรียมตัวสมัครเพื่อขอรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกหรือ GECC 1. ศึกษาทำความเข้าใจหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการรับรองของปีที่ผ่านมา เพื่อเตรียมข้อมูลในการตอบข้อคำถามตามเงื่อนไข และ 2. แต่งตั้งคณะทำงานของการขอรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกของสำนักงาน 3. ขอข้อมูลผลการดำเนินงานการขอรับรองมาตรฐาน GECC จากสสค.เชียงใหม่ และศึกษาดูงานหน่วยงานที่เคยได้รับการรับรองภายในจังหวัดลำปาง คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำปาง 4. จัดเตรียมข้อมูลและดำเนินการปรับปรุงสถานที่ อาคาร สิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่ผู้รับบริการตามหลักเกณฑ์ เพื่อขอสมัครรับรองมาตรฐาน GECC ขั้นตอนการดำเนินการสมัครการขอรับรองมาตรฐาน GECC จะทำแผนติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกประจำปี พ.ศ. 2564 ของสำนักงาน โดยเริ่มตั้งแต่การแต่งตั้งคณะทำงาน ไปจนถึงการติดตามผลการประเมินความพึงพอใจ และความคาดหวังของผู้รับบริการ จัดทำและรวบรวมข้อมูลตามเงื่อนไขการรับรอง เพื่อใช้สมัครขอรับรองมาตรฐาน GECC รอบแรก และสมัครขอรับรองมาตรฐานผ่านระบบออนไลน์ทาง www.psc.opm.go.th ซึ่งหน่วยงานต้องตอบข้อคำถามตามหลักเกณฑ์ พร้อมอัปโหลดเอกสารเชิงประจักษ์ที่เกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์ เพื่อประกอบการพิจารณาตรวจคัดกรองเอกสารในเบื้องต้น ขั้นตอนการดำเนินการสมัครขอรับรองมาตรฐาน GECC รอบการตรวจ Site Visit โดยกพร.จะพิจารณาการตรวจคัดกรองเอกสารตามหลักเกณฑ์เบื้องต้นในรอบแรก และแจ้งผลให้หน่วยงานทราบ จากนั้นแจ้งรายชื่อคณะอนุกรรมการการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่ 1 ประจำปี 2564 รวมทั้งแจ้งรายละเอียดการตรวจประเมินแบบ Site Visit และให้นำส่งข้อมูลดังนี้ 1. คลิปวิดีโอ Presentation ความยาวไม่เกิน 7 นาที ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ แนะนำหน่วยงาน สภาพทางกายภาพ จุดบริการประชาชน ผลงานด้านนวัตกรรม ความเป็นดิจิทัล ความโดดเด่นของหน่วยงาน รวมถึงแนวคิดในการพัฒนาบริการ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของคณะอนุกรรมการ 2. ข้อมูลลูกค้าโดยละเอียด ได้แก่ชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ของลูกค้าที่มารับบริการเป็นประจำในช่วง 6-12 เดือน จำนวน 15 คน เพื่อส่งให้คณะอนุกรรมการ การตรวจประเมินแบบ Site Visit ในหน่วยงานที่ผ่านการคัดกรองเอกสาร ในปี 2564 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 คณะอนุกรรมการจึงได้กำหนดรูปแบบการตรวจประเมินในรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์หรือวิดีโอไลฟ์เพื่อชมพื้นที่การให้บริการประชาชน รวมระยะเวลาการตรวจประมาณ 20 นาที โดยแบ่งกิจกรรมเป็นดังนี้ค่ะ 1. ตรวจพร้อมกันทั้งองค์คณะ โดยผู้ช่วยเลขานุการจะเป็นผู้จัดลำดับหน่วยงานรับตรวจ และประสานอำนวยการตรวจแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ใช้โปรแกรม Zoom Cloud Meeting ในการตรวจประเมิน ซึ่งจะแจ้งหมายเลขเข้าห้องประชุมหรือ Meeting ID และรหัสเข้าห้องประชุมก่อนวันตรวจประเมิน 2. ประเด็นวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไม่เกิน 20 นาทีประกอบไปด้วย การแนะนำคณะอนุกรรมการหรือแนะนำตัวไม่เกิน 2 นาที อนุกรรมการซักถามประเด็นข้อสงสัยเช่น เกณฑ์ขั้นสูง แนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องข้อร้องเรียน แนวทางการพัฒนาการให้บริการ นวัตกรรม ความโดดเด่น และกพร.ซักถามเกณฑ์ผลลัพธ์ หน่วยงานไลฟ์สด นำชมสถานที่ตามประเด็นของคณะอนุกรรมการ และนำส่งเอกสารประกอบคำถามเพิ่มเติม จุดเด่นของหน่วยงานและปัจจัยความสำเร็จ ภายใต้แนวคิด สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา โดยขยายจุดให้บริการและการใช้เทคโนโลยีมาเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ ดังนี้ จุดเด่นของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง 1. การยื่นคำร้องผ่านศูนย์ดำรงธรรมประจำอำเภอ เพื่อให้ลูกจ้างไม่ต้องเดินทางมายังสำนักงาน สามารถยื่นคำร้องผ่านศูนย์ดำรงธรรมประจำอำเภอได้ทุกอำเภอ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกจ้าง และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของลูกจ้างที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล รวมทั้งเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. การให้บริการเชิงรุกในกลุ่มลูกจ้างผู้ยื่นคำร้อง สามารถยื่นคำร้องผ่านศูนย์บริการเบ็ดเสร็จกระทรวงแรงงาน ที่ตั้งอยู่ณบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์และศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง ซึ่งห่างจากสถานีขนส่งเพียง 5-10 นาทีตามลำดับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้ใช้บริการ โดยไม่ต้องเดินทางมายังสำนักงาน เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และเป็นการเพิ่มช่องทางในการให้บริการประชาชน 3. มีกริ่งติดตั้งไว้ณบริเวณชั้น 1 ด้านหน้าของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง ให้แก่ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้มีปัญหาด้านสุขภาพ ที่มาติดต่อขอรับบริการของสำนักงาน สามารถกดเพื่อให้เจ้าหน้าที่มาให้บริการณบริเวณชั้น 1 ได้ 4. มีระบบติดตามสถานะคำร้องคร.7 แบบออนไลน์ ลูกจ้างผู้ยื่นคำร้องสามารถติดตามและสอบถามจากระบบติดตามสถานะคำร้องได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าลูกจ้างจะไปปฏิบัติงานในท้องที่อื่นก็ตาม เป็นการลดระยะเวลาในการเดินทาง และสามารถติดต่อสื่อสารกับพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบได้ตลอดเวลา รวมทั้งเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากการลดการพบปะพูดคุย 5. มีระบบการแจ้งขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานแบบออนไลน์ นายจ้างหรือสถานประกอบกิจการสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานในระบบออนไลน์ได้ สามารถลดขั้นตอนในการให้บริการ ยกเลิก หรือลดการส่งสำเนาเอกสาร ลดเวลาในการเดินทางไปติดต่อราชการ สามารถอำนวยความสะดวกให้แก่นายจ้างหรือสถานประกอบกิจการได้อีกช่องทางหนึ่ง อีกทั้งยังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อีกด้วย 6. จุดรับบริการคำร้องในการบันทึกคำให้การลูกจ้างและนายจ้าง ซึ่งมีจอแสดงผล 2 จอ การบันทึกคำให้การของลูกจ้างและนายจ้าง ให้เห็นเพื่อสะดวกในการทวนสอบ และเพิ่มเติมข้อเท็จจริง ทำให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง สมบูรณ์ และลดระยะเวลาในการบริการ รวมถึงการประหยัดกระดาษและหมึกพิมพ์ การประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ผ่านสื่อระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook LINE และ YouTube ปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการและความพึงพอใจในปีที่ผ่านมา และนำผลการสำรวจมาจัดทำนวัตกรรม เพื่อพัฒนาการให้บริการของหน่วยงาน ให้เกิดความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย และ 2. มีการพัฒนาช่องทางในการให้บริการ ให้กับผู้รับบริการได้รับความสะดวกมากขึ้น ลดระยะเวลาในการให้บริการ เช่น ช่องทางการติดตามคำร้องคร.7 การยื่นคำร้องคร.7 ผ่านศูนย์ดำรงธรรมประจำอำเภอ และผ่านศูนย์บริการเบ็ดเสร็จกระทรวงแรงงาน ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการ เนื่องจากสำนักงานตั้งอยู่ในบริเวณอาคารศาลากลางจังหวัดลำปาง การปรับปรุงสถานที่ อาคาร สิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่ผู้รับบริการ ไม่สามารถดำเนินการได้เอง เช่นการปรับปรุงห้องน้ำ การติดป้ายบอกทิศทาง จะต้องได้รับอนุญาตจากทางจังหวัด และขาดงบประมาณในการปรับปรุงสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่ผู้มารับบริการในสำนักงาน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ เครื่องทำน้ำร้อน น้ำเย็น คอมพิวเตอร์ และเครื่องถ่ายเอกสาร
โล่รับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก คือสิ่งย้ำเตือนให้เห็นถึงคุณค่าของหน่วยงานของรัฐ ที่พัฒนางานในด้านต่างๆ จนสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างเต็มศักยภาพ ถือเป็นคุณค่าอันทรงเกียรติของหน่วยงาน ในการรักษามาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก พร้อมกับให้ตรารับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก เพื่อเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้รู้ว่า ประชาชนจะได้รับการบริการที่มีมาตรฐาน สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย เบ็ดเสร็จได้ ณ จุดจุดเดียว
ศูนย์ราชการสะดวก เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา